อ๋อ สบายดีเนาะ สบายดีอันเพื่อนทาง YouTube ของเฮาหมดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับตู้บังไร้สาระคดี ซึ่งคลิปนี้ตู้บังสิมาแนะนำวิธีการแก้อาการของ YouTube อืม YouTube มันบ่มี มันบ่ขึ้นอันสีเขียว มันบ่ขึ้นสีเขียวแล้วก็อันมันบ่เปิดสร้างรายได้ว่าซั่นซะเนาะ สิเว้าง่ายๆแบบนี้นี่คือตอนนี้เนาะ คลิปอันวิธีบูต Windows Lenovo ตัวนี้นะ มันบ่ขึ้นสีเขียว คือปกติเนี่ยมันจะขึ้นสีเขียวหมด คืออัน คือทุกอันตัวนี้มันจะขึ้นสีเขียวหมดเนาะ เป็นคลิปวิดีโอของตู้บัง แล้วก็มีแต่คลิปเดียวนี้มันบ่ขึ้น อืมมันบ่ขึ้นแล้วสิเฮ็ดแนวใดบัดนี้นะเฮาสิเฮ็ดแนวใดเอ่อวิธีแก้นี่ให้เรากลับไปที่อัน ตัวนี้ YouTube Studio ตัวนี้อืมตัวนี้ละเป็นเครื่องเครื่องหลังบ้าน เขาเอิ้นว่าหลังบ้านหรือว่าเครื่องตั้งแต่งตั้งค่าหรือว่าอื่นๆดอกมันก็จะใส่ตัวนี้แหละ ผู้ใดก็น่าจะมีหมดนี่แหละ ถ้าว่าบ่มีแล้วก็ให้ติดตั้งเนาะอืม แล้วก็อันเข้าไปที่เนื้อหานี่เนาะ ไปที่เนื้อหานี่แล้วก็ไปที่อันสามจ้ำไข่ปลานี่เข้าไปนี่ แล้วก็แก้ไข แก้ไขแล้วก็การสร้างรายได้ตัวนี้นะ เบิ่งการสร้างรายได้มันปิดให้เราเปิดเลย จิ้มเข้าไปอยู่ในรูปสามแจนี่สามเหลี่ยมนี่แล้วก็เปิดเลยอืมแล้วก็ออกเลยบันทึกส่ำนี้ก็ถือว่าจะเป็นวิดีโอที่เปิดสร้างรายได้แล้วเออเมื่อกี้มันจะปิดเนาะปิดการสร้างรายได้แล้วก็เดี๋ยวนี้มันจะเปิดการสร้างรายได้แล้วอ๋อสำหรับคลิปนี้ก็จะสั้นๆมีส่ำนี้เนาะถ้าว่าผู้ใดที่ว่าเฮ็ดนำบ่ได้ก็สามารถคอมเมนต์ถามแล้วตู้หวังจะแนะนำให้เนาะอ๋อขอขอบใจ